ก็มาวัดนี่เนาะค่ะเนาะภูข้าวว่าซั่นวัดภูนิมิตภูข้าวว่าซั่น
อ่าโอเค
นี่ค่ะ
เมียน
ประตูทางเขาเฮาเนาะนี่ทางขึ้นไป ภูเขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศ อืมยานบรรยากาศเนาะค่ะ เรากำลังจะขึ้นไป มือนี้ย่างย่างเดียวปวดขาก็อดเอา อันนี้นกยูง
มันแพ้หางให้เบิ่งหน่อย
เดี๋ยวกับแพ้ ยังมันพอใจ ว่าไปไหว้พระก่อน
เอาไปเลยน้ำ
ไปพากันย่างไป ย่างไปก่อนเนาะ
เฮ้ยนกยูง อ้าวอยู่นี่นี่เอง
นี่ค่ะ
อย่าไปไล่บาป
<laughs>
เฮ้ย
นี่ค่ะบรรยากาศสูง กว้างเลยเด้อค่ะ โอ้ยหากไหม หากมันได้นี่ขนาดหากมันได้นี่ค่ะ รากโคนของมัน อากาบสามเทือแล้วลูกกราบสามเทือ
อันตายแอนแน่ตาย
โอ้ สูงเลย คอปเตอร์วัดทุกซี่กราบทุกสี่ทิศเลยบ่คอปเตอร์ มาลูก
ต้องเป็นทางออกเข้ามัน
บ่เฮาก็ย่างอ้อมได้
เอ้าก็สิบ่มี
เพิ่นย้านนกเขามาขี่ใส่เด้อนี่
ไปหาเย็ดเบี้ยกันไปหาเย็ดเบี้ย เออ ยายเตี้ย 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 อืมน้องออกข้างซ้ำ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องตาลน่อยๆเนาะรอบแรกค่ะ โดอยากกิน ลวกปลาหมึกยั่วๆซีฟู้ดค่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกหนวดไง
หนวดยักษ์ค่ะเด้นี่ค่ะ อันนี้ตัดแล้วนี่นี่ค่ะนี่โดบอกว่าจงไว้ในสิกัดยั่วๆว่าซั่น เอฟ ซี ตาน้อยกะซอย
หนวดหน่อยๆก็ยังมีอยู่นี่
ตำไงค่ะอีหลีนี่ อันนี้แค่สองหนวดนึงได้นี่ค่ะนี่ มาเอาไปเบิ่งน้ำฮ้อนกันลวกแล้วบอกอ้อน
นี่ เนื้อเน้นมากนะทุกคน
นี่เลย
นี่
สุดยอด
สุดยอดแต่ว่า เสียใจด้วยคุณแม่ไม่ได้ไปกินน้ำ
เนาะเขากินสองคนอยู่ๆเนาะ
เนาะ
กินสองคนเลยค่ะ
<coughs>
อันนี้ซุปห้อง
เนี่ยน้ำซุปเขาก็ให้สว่างมากเลย
เราใส่พริกก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะ
ตำพริกกันเลย ไปเลย
รีวิวนำ รีวิวนำรีวิวนำเพลงไหนเพลงไหนรีวิว
อย่าว่ากินเบิดเลยแค้นนะ
อืม หยอมหยอมเหนือตรงพี่เลย
เกี่ยวกันบ่ได้
อืม
เอาเอามึงเอาเอามึง ไม่มึงหันมาทางจี้
อืมเบาได้เบาได้เป็นรสชาติเบาได้
อย่าบางอย่ามองโกจี้
ว่าว่าจะได้ว่าจะได้รสชาติรสชาติเป็นรสชาติ
เป็นไง
ติดเที่ยวติดเที่ยวเลยนะติดเที่ยวเลย